สวัสดีครับสมาชิกคุณและการปั่นจักรยานทุกท่านนะครับวันนี้ อานนท์ทีมอุบลราชธานีนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาปั่นนะครับ เพื่อ เป็นการปั่นประจำสัปดาห์นะฮะ โดยการเลือกทริปมาที่ อุบลแล้วเขื่องในแล้วก็บ้านบ้านกอกนะครับ ได้ทาง ความไปกลับประมาณเกือบร้อยกิโลเมตรนะครับ แต่ไปไม่ถึงบ้านกอกนะครับ มีสมาชิกยางรั่วต้องจอดป่าซะก่อน วันนี้ก็คงเก็บไปประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ขามา ขามาออกจากอุบลราชธานีมาเขื่องในนี่ก็อัดกัน เอ วี สามสิบแปด นะครับ แม็ก สี่สิบเจ็ด นะครับ นี่ขากลับแล้วฮะขากลับหลังจากพักนิดหนึ่ง นะครับสมาชิกก็ปั่นเข้าอำเภอเขื่องในแล้วก็ตรงกลับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผมนายแพทย์ Chaweng Likkasit วันนี้ในฐานะสมาชิกทีมอานนท์นะครับ ถ่ายทำนะฮะ ตอนนี้กำลังโรลลิ่งเข้าเขื่องในนะฮะ อ่า นำโดยนะฮะช่างไวนะฮะ วันนี้ปั่นใจอันนะครับ นี่กำลังโรลลิ่งปั่นสบายๆก่อนนะหลังจากพักกินน้ำ ดื่มน้ำปัสสาวะนะครับ เฮียโฮนะครับ เฮียโฮเราหกสิบ เอ็ดหกสิบสองปีแล้วก็ยังลากกันอยู่ที่สามแปด สามเก้า สี่สิบได้สบายๆ ปั่นเรานะฮะ ปั่น เรา ชมบรรยากาศก็แนะนำสมาชิก ทีมอานนท์นะฮะ มุยนะฮะ แต่นี่เปลี่ยนมาเป็น สาวกเทคละปั่นมาโดน ห้าจุดสอง เดียวปาเทค ทีมนะ อาจารย์สนองนะฮะ หัวหน้าทีมอานนท์ นะครับประธานทีมอานนท์ นะครับ ตอนนี้ยัง กล้าจะทำวิดีโอนะฮะถ้าเร็วๆไม่กล้าแล้วนะฮะตอนนี้ ขับปันดาชา นี่อาจารย์ทวีนะครับ ขาแรงนะครับตอนขามาพาลาก แม็กซ์สี่สิบเจ็ด นะครับ นะฮะ อันนี้เฮียแทนเรา เฮียแทนเรา ถ่ายชมบรรยากาศในตัวอำเภอเมืองเขื่องในนะฮะ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ทั้งหมดวันนี้ก็มีทั้งหมดสิบสองท่านนะฮะอานนท์ทีม นะครับ ก็เป็นการซ้อมประจำสัปดาห์นะฮะ ประจำวันเสาร์เช้าก็เสือภูเขาเข้าป่า วันอาทิตย์เช้าก็เสือหมอบเป็นเป็นประจำนะฮะเป็นประจำนี่ก็มีศึกใหญ่อยู่ปลายเดือนนี้นะฮะก็คืองานเดชอุดมใจเกินร้อยนะครับ ปั่นน่าจะประมาณสักร้อยสามสิบกิโลนะครับ ทั้งเสือภูเขาแล้วก็เสือหมอบนะครับ สมาชิกเราก็จะไป ร่วมการแข่งขันด้วยนะครับ รู้สึกสมาชิกจะมีสมาชิกด้านหลังอยู่สองท่าน นะครับ อ่าสมาชิกนี่พี่นี่ ขออภัยผม <laughs> ไม่ทราบชื่อเพิ่งเจอกันเมื่อเช้านี่ ครับปั่นโคโนโก้มาสเตอร์นะ นะครับ อ่าขึ้นหน้าไปนะครับขึ้นหน้านะครับ YouTube ครับ ตอนนี้พี่ยนต์กับพี่ต้องนะครับ ครับสมาชิกขาประจำ นะฮะ นี่ก็เริ่มแล้วครับ เริ่มแบบเร่งความเร็วกันหน่อยละ นะฮะ อ่า นะครับ ตอนนี้คงต้องเลิก เลิกเดี๋ยวพักคงต้องเลิกกัน ถ่ายทำนะฮะ จะเริ่มสปินกันละ นะครับ จะเริ่มสปินกันละพอจะเริ่มเริ่มเลิกการถ่ายทำไปก่อนนะครับ เดี๋ยวล้ม เดี๋ยวมีการแบบตีลังกาย นะ สำหรับผมเองก็อาทิตย์หน้าก็จะต้องไปปั่นที่สวนผึ้งราชบุรีนะครับ กิจกรรมของบริษัทโปรไปนะฮะ เทคทิมิโนซิตี้ไร รุ่นที่สามสิบสามนะฮะ พาสมาชิกโรงพยาบาลราชบุรี ไปทั้งหมดไปปั่นทั้งหมดประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสามท่านนะฮะ แล้วก็มีกองเชียร์อีก ทั้งหมดก็ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดท่าน คงได้เจอกันนะครับ อ่าแล้วฮะ ถ่ายบรรยากาศนะฮะ ตอนนี้ออกจากเมืองเขิงในนะฮะ เดี๋ยวสักพักคงเริ่มสปินกันละ นะครับ อ่า ลมแรงนะขากลับนี่เหมือนจะต้านลมนิดๆนะครับ ผมปั่นไป ข้างหน้านะฮะ เสียวุฒิหน่อยเสียหลัก มาแล้วฮะ ไปละ เตรียมจบการได้ทำวิดีโอไว้ก่อนแค่นี้นะครับ เพราะว่าเริ่มเร่งความเร็วแล้วเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัย เดี๋ยวล้มอีกนะครับ โอเคครับ คลิปหน้าเจอกันอีกนะครับ